นะครับ ท่านชำนาญดูนะครับท่านนะครับขออนุญาตครับในวันเด็กครับท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจน
ต้องขอขอบคุณสละเวลามา ประชุมใหญ่วิสามัญของสมาคมแล้วก็วางแผนแล้วก็เตรียมสมาคมแล้วก็ผู้บริหารทั้งหมด ก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ เองนะ ปีหกห้านี้นะครับ เอง ที่จะหารือกับทางสมาคมนะครับนะครับนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน Essential Sport New Normal สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกหลานของเราในนามของชนะเลิศเหรียญเงินสามรายชนะเลิศเหรียญทองแดงนะครับ หนึ่งรายการต้องรับทราบแล้วก็ทราบความเป็น เป็นผมได้พาคณะทีมบริหารทีมนี้นะครับ ไป ชมรมให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนในวันกีฬาแห่งชาติในการมอบรางวัลนะครับ ในการนี้เองผมก็ทราบว่ามันมีหลายชมรม ที่เราส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในกีฬาระดับชาติ แล้วก็ได้รับรางวัลและประสบความสำเร็จมาเนี่ยนะครับ ผมก็ขอให้ทางประธานชมรม สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โล่เกียรติยศนี่ก็จะมอบให้กับทางชมรมนะครับรวมทั้งผู้สนับสนุนด้วย ส่งกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในกีฬา ภาคภูมิใจร่วมกันก็คือความสำเร็จของชมรมคาราเต้โดรานี้ขอพวกเราปรบมือให้กับชมรมคาราเต้โดด้วยนะครับนี่เป็นเป็น เรื่องแรกเรื่องต่อไปนะครับ สองครั้ง นะครับเพื่อแสวงการหารือร่วมกันในการทำงานกีฬาร่วมกัน นะครับโดยเฉพาะทาง สมาคมกีฬาที่เราได้กำหนดร่วมกันในท่านมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสามยุทธศาสตร์นะครับ ยุทธศาสตร์แรกก็คือยุทธศาสตร์รับการสนับสนุน งบกองทุนกีฬาแห่งชาติสอนนักกีฬานะครับเพื่อฝึกซ้อมนักกีฬาเพื่อเพื่อนะครับ สำหรับนายกสมัครนายกที่ดูแล รับผิดชอบยุทธศาสตร์นี้ก็คือท่านดรนรินทร์นะครับ ทาง ท่านนายกจะเป็นจริงแน่นอนเราจะทำร่วมกันหลังจากที่โควิด แล้วก็เราเปิดประเทศที่จะดึงคนเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ทุกประเภทกีฬาที่มีความพร้อมนะครับอันนี้เรียนท่านไว้เลยว่าท่านสายอีเวนต์กีฬาเหล่านี้ร่วมกัน เราจัดไปเรื่อยๆเพื่อกีฬาทุกคนก็ได้ เรียนกับทางท่านผู้ว่านะครับเพื่อขอประชุมนอกรอบในการหารือ กำหนดกรอบในการจัดการแข่งขันและกรอบงบประมาณที่ใช้ นะครับและทางสมาคมกีฬาเองก็ได้ประชุมร่วมกับท่าน นายกองค์การปิยโชติประชุมร่วมกับทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง นะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปของการ กำหนดกรอบการจัดการแข่งขันที่ชัดเจนนะครับเราจะ กำหนดการจัดการแข่งขันห้าสิบชนิดกีฬา นะครับใช้งบประมาณ ตัวเลขก็ยังยังไม่นิ่งนะครับ แต่ว่าที่มาของงบประมาณได้ได้ชัดเจนแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ท่านผู้ว่าได้กรุณาให้ทางทีมงานของสมาคมไปสรุปนำเรียนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ถึงกรอบการจัดการแข่งขันและกรอบของงบประมาณที่ใช้ในการจัดการแข่งขัน นะครับ ทางท่านผู้ว่าได้กรุณาเห็นชอบ แล้วก็แล้วก็สนับสนุนการจัดการแข่งขันอย่างเต็มที่ นะครับ ก็ขอเรียนกับทางท่าน พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีว่า ในส่วนของสมาคมกีฬานะครับ ในส่วนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ในส่วนของท่านนายกเทศบาลเทศเทศมนตรีเทศบาลเมือง และในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เราผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียว เพื่อที่จะจัดการแข่งขันและเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด ให้ดีที่สุดนะครับ คำว่าดีที่สุดคือสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือจัดการแข่งขันให้เป็นที่ประทับใจ ของนักกีฬาผู้ฝึกสอน และผู้ที่มาชมกีฬาแห่งชาติ ได้มาเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีเห็น พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพร่วม เห็นรอยยิ้มของพวกเรา เห็นการบริการของพวกเรา กับยอดเยี่ยมประเภทที่สองก็คือเราจะ ทำเหรียญทองให้มากที่สุดในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพ นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเอง ทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเอง ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเอง ได้ร่วมใจกันที่จะ ทำสองสิ่งนี้ให้ดีที่สุดสำหรับ ศักดิ์ศรีของคนเมืองกาญนะครับ สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีผมขอฝาก ให้ทุกท่านเตรียมความพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ในช่วงที่เราเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ เป็นมหกรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ จะมีคนมาเที่ยวที่เมืองกาญมากนะครับ เมื่อเข้ามาเที่ยวที่เมืองกาญมาก ถ้าทุกท่านร่วมกันเป็นเจ้าภาพ มีรอยยิ้ม มีน้ำใจต่อทุกๆคนเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเข้ามาอีก แล้วก็จะมาเที่ยวเมืองกาญอีกนะครับ ก็เป็นโอกาสที่เราจะฟื้นฟูการท่องเที่ยวของคนเมืองกาญ แล้วก็กำหนดเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนากีฬาเพื่อการท่องเที่ยวต่อไปด้วยนะครับ ที่เราประชุม ประธานชมสอบความพร้อม ของนักกีฬาที่จะเตรียมไว้สำหรับกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกมด้วย แล้วก็เตรียมไว้สำหรับการแข่งขันคัดภาคที่ศรีสะเกษเกมด้วย แต่เป้าหมายหลักเราคือการที่เราเป็นเจ้าภาพ เรามีความพร้อมครับ นักกีฬาของแต่ละชมรมเนี่ยจากการที่ตรวจสอบวันนี้แล้ว มีความพร้อมครับ ขอให้ท่าน ทุกท่านเชื่อมั่นได้ครับ
และสถานที่ล่ะครับ
เนี่ยนะครับ วันนี้เรา ดูสำรวจแล้ว แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเข้ามาดูแล้วเนี่ยนะครับ เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีความพร้อม ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ โดยใช้งบประมาณ ที่ทางอบจ.กำลังดำเนินการอยู่ก็คือโรงยิมนะครับ สี่พัน ที่นั่งสร้างในสนามกีฬากลีบบัว และในปีงบประมาณ หกห้า นี้นะครับ ก็ได้สนามเทนนิสหกคอร์ต แล้วก็ปรับปรุงสนามกรีฑาในสนามกลีบบัว ปรับปรุงระบบน้ำระบบไฟทั้งหมดเพื่อรองรับการแข่งขันครับ
มันจะชนกับของ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องประสานกันกับกับทาง ฟุตบอลลีกใช่ไหมครับฟุตบอลอาชีพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องประสานกันนะครับว่า จะสลับกันใช้อย่างไรแต่ในช่วงการแข่งขันเนี่ย สนามกีฬากลีบบัวซึ่งเป็นสนามของอบจเนี่ยนะครับ ต้องใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเป็นหลักครับรัฐบาลให้มา
นะครับไป เลย